สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KK Channel วันนี้นะคะก็เป็นวันแบบวันดีนะคะ
วันปีใหม่
วันปีใหม่แล้วก็หนูก็เห็นน้องอุ่นนะคะ ที่เป็นเด็กก่อสร้างเออที่บ้านนะคะ แล้วก็เห็นน้องเขาชอบเออขอหนุนมาเล่นจักรยานบ่อยๆ ก็เลยแบบ
อยากให้เซอร์ไพรส์น้อง
อยากจะเซอร์ไพรส์น้อง
เป็นของขวัญปีใหม่ใช่ไหม
ก็เลย ใช่ก็เห็นน้องเดี๋ยวไปแอบถามน้องว่าอยากได้อะไรวันปีใหม่
โอ้ให้ของขวัญน้องเนาะลองดูเนาะ
ใช่
ลองเนาะ
ไปไปเรียกน้องดีกว่า
อืม
ไปเรียกน้องแล้วก็มาถามตรงนี้เนาะน้อง
น้องอุ่นชอบจักรยาน
น้องอุ่นปีใหม่อยากได้อะไรครับ อยาก จักรยานไหมหรือยังไง เอาไหม
น้าไม่ลุก
ชอบจักรยานเหรอครับ อยากมีของตัวเองไหมครับ ไม่ต้องยืมพี่ขปูเล่น เอาไหม
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โฮมโปรนะคะ แล้วก็หนูก็ไปแอบถามน้องอุ่นมาว่าอยากได้อะไร แล้วหนูก็เห็นน้องเขาชอบเล่นจักรยานของขอบคุณ แล้วหนูก็เลยอยากจะ
สานฝัน
สานฝันสร้างความสุขให้น้องอุ่นนะคะ นั่นนู่นดูนู่นสิคะจักรยานเต็มเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า
อ่า
ตอนนี้หนูก็ตัดสินใจเลือกได้แล้วนะคะ หนูจะซื้ออันนี้ให้น้องอุ่นนะคะ
อืมอืมจะจ่ายตังค์ก่อนไหมยังไม่ได้จ่ายเลยจะเข็นไปไหน จ่ายตังค์ให้พี่เหรอลูกอืม
อ่าเดี๋ยวไปจ่ายด้านในกัน
อ๋อได้ป้าเข็นไปกับน้อง
อยากได้ขนาดไหนเฮ้ย
คันนี้เหรอ
เห็นแล้ว
ดูไหนดูคันลองขี่ลองขี่คันนี้ก่อน
ไม่ใช
ขี่คัน่นี้เหรอ
นั่นของใครนี่นี่นี่คันนี้
นี่
นี่ของหนู อันนี้ของหนู เฮ้ย เฮ้ย ดีใจไหม เฮ้ย ขอบคุณกันด้วยเข้าไปทาง
เดี๋ยว
ไปข้างหน้าออกไปข้างหน้า
เอาไปข้างหน้าก่อนนะ
ของขวัญดูไปให้น้องฝั่งข้างหน้าน่ะ
โอเคเขียนไปข้างหน้าลูก
อ่า
น่ารักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ชอบไหม ฉันผีได้ไหม
เฮ้ย
พี่เค พี่เคใจดี
พี่เคให้พี่เคให้เนื่องในวันอะไรลูก
วันปีใหม่ ที่กดเนี้ย
อืม อืม
ชอบขี่จักรยานเหรอคะ ใช่ไหม
ตื่นตื่นกล้อง ชอบขี่ของน้องขอบคุณใช่ไหมลูกใช่ไหมครับแล้วมีเป็นของตัวเองแล้วดีใจไหมครับดีใจไหมดีใจแล้ว
ตอนนี้ก็หนูก็สานฝันให้น้องแล้วนะคะก็ไปซื้อจักรยานให้น้อง ก็น้องก็ได้แล้วนะคะก็ ขอให้น้องเป็นเด็กดีของ แม่กับพ่อนะคะ